ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ
ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาทางนี้สิ เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ทานคือการอบรมจิตให้รู้จักการให้ ให้รู้จักการสละ ศีลคือการอบรมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวง สวรรค์คือผลของจิตที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรม โทษของกามารมณ์คือจิตที่ยังรุ่มร้อนแสวงหาเพราะการยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้า อานิสงส์ในการออกบวชคือ ทุกนี้จะดับไป ทุกอื่นจะไม่เกิดขึ้น ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่ท่านรู้จักอกุศลและรากเหง้าของอกุศล กุศลและรากเหง้าของกุศล รู้จักชราและมรณะ เหตุเกิดแห่งชราและมรณะ ความดับของชราและมรณะ ทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะ รู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้สดับว่า ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น เมื่อสดับแล้วย่อมทราบชัดด้วยปัญญา เมื่อทราบชัดด้วยปัญญาแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ว่าเธอได้เสวยเวทนา อย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี เมื่อรู้เวทนาที่เกิด เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของเวทนาเหล่านั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เป็นนิจ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมปล่อยวาง ย่อมพิจารณาเห็นความสละคืน คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในเวทนา ย่อมพิจารณาเห็นความดับ ภัททวคี พวกท่านจะพึงแสวงหาหญิงนั้น หรือจะแสวงหาตนดีกว่า
เออเออข้าพเจ้าสมควรแสวงหาตนจะดีกว่า
ถ้าเช่นนั้น เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ผู้มีปัญญาสลัดตนออกจากความลุ่มหลง ความหมกมุ่นในกามคุณห้า ด้วยเห็นว่าการแสวงหาความสุขในช่วงเวลาอันน้อยนั้นคือการข้องเกี่ยวลุ่มหลง ผูกพัน เปรียบดังปลาติดเบ็ด ย่อมมีความทุกข์ดิ้นรนอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงนั้นเป็นของร้อน เกิดขึ้นจากสัมผัสของตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เมื่อสัมผัสเกิด อารมณ์ต่างๆก็เกิด จะเป็นสุขก็ดี จะเป็นทุกข์ก็ดี หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ก็ดี เพราะไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิดเพราะความแก่เพราะความตาย ร้อนเพราะความโศกเศร้าเพราะความทุกข์เพราะความเสียใจเพราะความคับแค้นใจ อริยสาวกผู้ได้สดับและเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในความรู้สึก ในอารมณ์เหล่านั้น เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น